หนุ่มโคโยตา มาเสียทาสาวโคโยตี
เพื่อนกันวันเสาร์ครับกับบรรยากาศของการแสดงสดนะครับนะฮะแล้วก็เป็นช่วงท้ายๆของรายการก็จะเป็นเรื่องของการร้องเพลงของศิลปินถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ศิลปินที่มาในรายการเพื่อนกันวันเสาร์เนี่ยก็มักจะหยิบเอาเพลงที่เป็นเพลงพิเศษมาให้ได้ร้องกันนะฮะอย่างเช่นสมบูรณ์
ใช่ค่ะ แมน ใช่ เมื่อกี้เพลงพิเศษผ่านไปแล้ว
นะฮะก็เอาเพลงของมนแคนเป็นศิลปิน
ใช่ค่ะ
ครับผม
ที่ชื่นชอบมากๆของมนแคนนะครับแล้วมีออดอ้อนแฟนคลับของมนแคนด้วยนะครับเพื่อเป็นการเอ่
ใช่ครับ ครับผม ครับ ฝากเนื้อ
ขอ
ออ
ฝากตัว
คะแนน่แฟน
าประมาณ
ครับผม
คลับคุณพี่มนแคนด้ว
นั้นนะฮะ อ่ะ คราวนี้คือจะร้องเพลงอะไรกันดีเราจะมีเวลาอยู่พอสมควรเลยนะ
ย เพลงของตัวเองบ้างพี่ทีนี้
เพลงผมบ้างไงพี่อีกสองเพลง
ใช่
อ่าอ่ามันจะมีเพลงสนุกเพลงหนึ่งเพลงช้าเพลงหนึ่งเราจะเริ่มต้นจากเพลงไหนก่อนครับ
ครับผม ใช่
เพลงช้าก่อนใช
เอาจากเพลงช้าก่อนดีกว่า
เออเขาบ่อกชอบชอบร้องเพลงช้า
รอบสุดท้ายค่อย
ใช่
แดนกระจาย
ปิดท้ายด้วยแดนซ์
ความมันๆเลยพี่
มีหลายคนถามถึงเพลงเพลงนี้แล้วก็ ชอบนะแต่จำชื่อเพลงไม่ได้ด้วยเหตุผลก็คือ
เพราะชื่อเพลงยาว
ยาวอย่างแรกก็คือแล้วก็ยังไม่ได้เป็นเพลงที่โปรโมทอยู่ในขณะนี้เพลง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ที่จะร้องชื่อเพลงว่า
อ้ายดีบ่พ่อหรือน้องพ่อบ่เป็นครับ
พ่อบ่เป็น
เนี่ยแหละครับเป็นเพลงที่เพราะมากๆถ้าคุณชอบเพลงนี้คุณสามารถหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับตอนนี้วิธีการฮะ
ค่ะ กดไปเลยค่ะ ดอกจันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ครับ
แล้วกดโทรออก อย่าลืมเติมตังค์ด้วยนะจ๊ะ
สมบูรณ์พร้อมแล้วแดนเซอร์พร้อมแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
งั้นทุกคนก็ไปฟังเพลงเพราะๆเพลงนี้กับเสียงร้องของสมบูรณ์ปากไฟได้ณบัดนี้ครับ
สมบูรณ์ปากไฟค่ะ
ลองฟังอยู่ทุกผลงานเพลงนะครับ เป็นผลงานเพลงช้าๆครับผม ไอดีบ่พ่อเลยน้องพ่อบ่เป็นครับ
อยากสิถามความผิดหัวใจ มันผิดข้อหาใดนอลา เจ้าจังเคลียทิมบ่หัวสา ผ่านมาแค่ตัวลอใส นอกจากดาวกับเดือนทั้งฟ้า ไอ้กาเฝ้าจัดเอามา แต่เจ้ายัดเยียดความเสียใจ ให้อายเป็นสิ่งตอบแทน อายดีบ่พอ หรือว่าน้องพอ บ่เป็น เจ้าจึงบ่เห็น คุณค่าเอามา เป็นแฟน ได้กินหอมใหญ่ คนไข้ลืมใบพักแฟน ได้นั่งรถไม่บอกแน่น ลืมเห็นรถมอเตอร์ไซค์ อยากสิถามก่อนใจดำดำมันเฮ็ดด้วยหยังนอสามไว้ เอาเอียนบ่ลาเฮ็ดหัวใจ ไหลไปได้บ่มีตม เอาเอียนบ่ลาเฮ็ดหัวใจ คือไหลไปได้บ่มีตม อายดีบ่พอ หรือว่าน้องพอ บ่เป็น เจ้าจึงบ่เห็น คุณค่าเอามาเป็นแฟน ได้กินหอมใหญ่ คนไข้ลืมใบพักแบน ได้นั่งรถไม่บอกแน่น ลืมเห็นรถมอเตอร์ไซค์ อยากสิถามก่อนใจดำดำมันเฮ็ดด้วยหยังนอสามไว้ เอาเอียนบ่ลาเฮ็ดหัวใจ ไหลไปได้บ่มีตม เอาเอียนบ่ลาเฮ็ดหัวใจ คือไหลไปได้บ่มี ตม
โอ้เพราะจังเลยเพลงนี้
ซึ้งมากๆ
นะฮะอ้ายดีบ่พอหรือน้องพอ
หรือน้องพอบอก
พอบอ
บ่
เป็น
เป็น
เป็นนะครับคือ มันต้องมีเพลงของพวกเราบ้างนะผู้ชายบ้างนะนะเพราะว่าโอ้โหเราโดน
ครับ มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราบ้างสิพี่
เราโดนเราโดนทำร้าย
โดนทำร้ายมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
จากหลายๆเพลงของของผู้หญิงเนี่ยหลายคนนะฮะ นะครับผมนึกถึงเพลงที่แบบทำร้ายผู้ชายหนักๆมากๆนะฮะก็ต้องนึกถึง part ของตั๊กแตนชลดาเนี่ยโอ้โหแบบนะดูผู้ชายไม่มีอะไรดีเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ
อ๋อ ดูผู้ชายบอกว่าทำร้ายผู้หญิง
อ่ะ ถ้าจะเป็น part ของต่ายอรไทยก็จะเป็น part ของผู้ชายที่แบบว่ากลั่นแกล้งรังแกเออเออนะ
ใจร้าย
ผู้หญิงต้องเสียน้ำตาต้อง
ผู้หญิงต้องยอมจำนน
ใช่ใช่ใช่แต่มันก็จะมีผู้ชายบางกลุ่มอยู่เหมือนกันนะฮะที่แบบแบบเนี่ยเป็นแบบ
ร้องไห้
อยากให้ผู้หญิงมองตัวเองว่าเป็นเพราะพี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะน้อง
สมบูรณ์
ที่ที่ยังไม่ยอมพอ
อืม
ประมาณนี้
ยังได้อยากได้ไปอีกเรื่อย
ให้ให้พิจารณาตัวเองนิดนึง
อ้าวแต่แต่ถ้าเกิด
ๆต้องเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้มากๆเลยนะ ถึงจะพอไม่เป็นขนาดนั้นพี่
ใช่ครับ
เออ
ใช่ อย่ามองพอลล่านะพอลล่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ
นะก็ ก็ไม่เห็นมีใครว่าสักคน
ชอบเรื่องแปลก
ก็
นึง
ใหม่
ไม่รู้
ชอบสิ่งที่แปลกใหม่ใช่ไหมครับ
กลัว ไม่ไม่พี่อะถ้าได้รักใครรักเดียวใจเดียวแน่นอนค่ะ
ครับ ผมก็เหมือนกันครับพี่รักเดียวใจเดียวแต่โลเนียไว้หลายใบครับ
แมนบอ หุย
เยี่ยมมันต้องอย่างนั้นนะฮะเอาอย่างนี้
หุยโลเนี้ยวเลยเหรอ
ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายรายการนะครับเรามีกิจกรรมดีๆพอล่าที่ที่อยากอยากจะให้
อยากจะฝากใช่ไหมคะ
หลายๆคนได้ได้ไปสนุกกันน่ะเอา
ครับ
ใช่ค่ะกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า
งี้ดีกว่า
แฟนทีวีสัญจรแซ่บแซ่บ Festival นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะคะ ที่สวนน้ำสมอรุณนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็สามารถไปกันได้ค่ะวันนั้น นอกจากจะมีคอนเสิร์ตนำทีมโดยเจ้าชายลูกทุ่งเลยนะคะ
อ้าวคุณก๊อตจักรพันธ์
พี่ก๊อตจักรพันธ์ไปด้วยนะคะ
ครับ
น้องเจมส์ชินกิจก็ไปนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายคน
อืม
นอกจากคอนเสิร์ตให้ได้ดูแล้วไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตยังมีเกมให้ร่วมสนุกนะคะ
ครับ
กับสปอนเซอร์ใจดีหลาย ๆ ท่านนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารให้กิน ให้ช็อป
ใช่
ให้ชิม ให้ชิลกันนะคะ มีความสนุกมากมายรอท่านอยู่นะคะ
ฮะ
และเรื่องราวดีๆ คอนเสิร์ตดีๆ แซ่บๆ แบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ
นะครับขอขอบคุณครับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทอยากได้เงินสดขับรถมาเลยได้เงินไวไม่โอนเล่มโทรเลยครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน
ค่ะ All New Mitsubishi Triton Mega Cab Super Frame เปลี่ยนทุกความเชื่อค่ะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าพรกระจ่างใสในเจ็ดวันครับ
ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้น อยากแซ่บก็บอกหลุดกรอบไปเล
และต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ
ย
Ocean Club โดยไทยสมุทรประกันชีวิตเพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป
รถจักรยานยนต์ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า หัวฉีด แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ
เลอแป้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับแล้วไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้านะฮะ
ค่ะ ยี่สิบห้าเมษายนนี้ค่ะ ที่สวนน้ำสมอรุณค่ะ เริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่มกันเล
นะครับ
ย ฟรีคอนเสิร์ตจะไม่มีค่าใช้จ่าย
ใครที่อยู่ที่สุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงไปกันได้
ค่ะ แม่นแล้วค่ะ
นะ
และตอนนี้ค่ะเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีเมื่อเสาร์ที่แล้วดีกว่าค่ะ
ใครที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับรู้สึกทาง Facebook นะครับนะฮะที่เราไปตืดกันนะฮะเมื่อเสาร์ที่แล้วมีใครบ้างเชิญชมครับ
แม่นแล้วจ้า แม่นแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
นะฮะนั่นคือผู้โชคดีทั้งหมดนะฮะ
ผู้โชคดี ยินดีด้วยนะคะอ่านรายชื่อของคุณได้ค่ะ
นะครับทั้ง ในกรุงเทพทั้งต่างๆจังหวัดด้วยนะครับก็จะได้รับของรางวัลนะฮะจัดส่งถึงบ้าน
แม่นแล้วค่ะ พอลล่าส่งของรางวัลไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ยินดีน้ำค่ะ
นะครับนั่นก็คือผู้โชคดีของเรานะครับส่วนใครที่ร่วมสนุกกันในวันนี้ก็ติดตามได้ในวันเสาร์หน้านะครับในรายการเพื่อนกันวันเสาร์นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ่อวันนี้
และวันเสาร์หน้าบอกก่อนว่าใครจะมาพี่ต้น
อุ๊ยเราเราเราไม่ไม่อุบเลยเหรอ
ไม่อุบค่ะ
เอาเอาบอกไปเลยใครมา
บอกไปเลยค่ะสำหรับแฟนๆนะคะ ของราชนกซีโรพันธ์นะคะ สาวใต้ค่ะ ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะพี่ต้น
ฮะ
ควงคู่หนุ่มใต้ค่ะ เป็นร็อกใต้เหมือนกันค่ะ พี่กล้วยสแตมมา เรียกว่ามาสองกันเลยทีเดียว ส่วนเขาจะมาทำอะไร ต้องติดตามให้ได้นะรับรองว่ามีโชว์พิเศษแน่นอ
นะครับ ติดตามได้ครับวันเสาร์หน้าในรายการเพื่อนกันวัน่เสาร์นะฮะรายการสดนะครับทางบ่ายโมงเป็นต้นไปทางช่องแฟนทีวีแล้วก็วิทยุทั่วประเทศที่รับสัญญาณอยู่ในขณะนี้นะครับทิ้งท้ายครับกับสมบูรณ์ปากไฟโอ้โหวันนี้
น คะ เมื่อกี้เพลงช้าไปแล้ว
เรา
เพลงช้าไปแล้วครับ
เราได้ตั้งตั้งแต่เริ่มต้นรายการนะเราจะได้แบบทำความรู้จักกับกับผู้ชายคนนี้มากยิ่งขึ้น
ครับผม
ค่ะ
มันทำให้พี่แบบว่ามองไปถึงอนาคตนะว่าเอ้ยหลังจากคุณที่มีอัลบั้มชุดมันม่วนแซบสองออกมาซึ่งซึ่งมีห้าศิลปินด้วยกันนะฮะคุณร้องสองเพลง
ครับพี่ ครับผม
อนาคตนะครับโอกาสข้างหน้าเนี่ยมันเป็นไปได้ขนาดไหนที่จะมีอัลบั้ม
เร็วๆนี้ จะมีความพิเศษ
เดี่ยวเป็นของตัวเองหรือจะมีเพลงพิเศษที่เราจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องอีกไหมครับ
ค่ะพอจะแง้มๆได้ไหม
ตอนนี้กำลังเตรียมอัลบั้มกำลังเตรียมงานครับผมมีแน่นอนเร็วๆนี้ครับ
เป็นไงฮะเป็นอัลบั้มแบบพิเศษหรือว่าเป็นอัลบั้มเดี่ยวหรืออะไร
เป็นอัลบั้มรวมครับผมอัลบั้มคู่กับพี่ลำยอง
โอ้
อ้าวอ้าวเหรอเหรอ
ครับผม
คู่กับพี่สาวสุดเซ็กซี่
ครับผม
โอ้โห
กับลำยองหนองหินห่าว
ลำยองหนองหินห่าวด้วย
สมบูรณ์
จะ
รับรองว่ามีผล
ปากไฟ
เป็นยังไ
งานเพลง
ลำยองน้อง
ง
ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนเพลงแน่นอนครับ
หินห่าว เฮ้ยพี่ว่ามันต้องอะไรที่มันแบบว่าต้องสุดยอดแน่ๆ
รับรองได้เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ครับ
โอ้แฟนๆนี่รอ
ตอนนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไป
ครับครับผม
ติดตามเลยนะคะแต่ละคนนี่
ปีนี้เราจะได้ฟังกันแน่
ได้ฟังแน่นอนครับ
นะครับ
เริ่มเข้าห้องอัดอะไรบ้างหรือยังคะน้องสมบูรณ์
ออกจากนี้ก็คือต้องเข้าห้องอัด
ออกจากนี้ขึ้นเลิกรายการนี้ขึ้นไปห้องอัดอาจารย์สวัสดิ์เลย
ครับผม
โอ้
บอกค่ะ
แม่นครับผม
เอาเอาอย่างนั้น
โอ้โห
รวดเร็วทันใจ
รวดเร็วมาก
นะ แล้วก็อีกไม่นานครับโดยเฉพาะในรายการเพื่อนกันวันเสาร์ครับนะฮะจะเป็นที่แรกที่เราอาจจะได้มีโอกาสได้
ครับผม
เนาะ
ฟัง
ใช่ใช่ครับ
งานใหม่ที่เป็นงานพิเศษ
จะเชิญมาคู่เลยเนาะต่อไปอ่ะนึกภาพออกเลยอ่ะพี่ต้น
ใช่โอ้โหสมบูรณ์ สมบูรณ์ลำยองคุณ
ลำยองหนองหินห่าวมา
สองคนนี้
featuring กันแล้วจะเป็นยังไงน่ะ
มันม่วนสุดๆแน่ๆติดตามกันได้นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆของสมบูรณ์นะครับทั้งที่เป็นแฟนคลับประจำของสมบูรณ์อยู่แล้วแล้วก็ผมมั่นใจเหลือเกินว่าความมีเสน่ห์ของคุณน่ะมันทำให้หลายๆคนชื่นชอบคุณมากขึ้นอีกอีกเป็น
เชิญเลยจ้า
เลยน่าจะเลยเท่าตัวซะด้วยซ้ำไปในวันนี้
ค่ะ
ครับผมครับ
เชิญครับ
ยังไงนะครับก็ต้องฝากนะครับหนุ่มสมบูรณ์ปากไฟนะครับหนุ่มซิ่งจากจังหวัดมหาสารคามคนนี้นะครับฝากให้พี่น้องเฮ้านะครับแฟนเพลงนะครับผมแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่แล้วก็พี่น้องแฟนคลับในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ศิลปินรุ่นพี่ทุกๆคนนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับพี่ๆด้วยนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับของพี่มนต์แคน
ครับ
นะครับผมคือผมชอบร้องเพลงของพี่เขานะครับยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับกลุ่มแฟนคลับของพี่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับนะครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับกับหนุ่มลำซิ่งคนนี้ครับขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดครับในรายการเพื่อนกันวันเสาร์นะฮะเราจะมาปิดท้ายกันด้วยเพลงที่แบบต้องบอกว่าในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาคือสงกรานต์เป็นเพลงที่เปิดบ่อย
สงกรานต์ ค่ะ
มากๆเนาะ
ครับ
สนุกมวนเต้นได้หนาห้านค่ะ
กับเพลงที่ชื่อเพลงว่า
หนุ่ม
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 โคโย
โค
โคโย
ต้า
โยต
ต้านะครับทิ้งท้ายกับเพล
ครับ
า
งนี้เป็นเพลงสุดท้ายในรายการครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนุกกันส่งท้ายนะครับ
หนุ่มนาขาดงมาลงมนสาวโคโยตี เสียท่านางฟ้าราตรีเที่ยวหลอกกินบีผู้ชายใน บาร์ หนุ่มโลโซจากนานบ้านนามาเป็นโคโยตาในผับบาร์กลางกรุงสาวโคโยตีเอวดีมามุงคอเหล่าข่าวลูกทุ่งทุ่งมอมเหล่าสีในบาร์เธอคงเห็นเป็นผักปลาจึงออกลีลาอยู่ร้อนแรงยามเมา มาพ่อเจ้าอยากเอาใจของเกี้ยวมาพ่อเจ้าอยากเอาใจของเกี้ยวใส่ใส่เดียวเซ็กซี่โอ้ยเซ็กซี่ขาวเกียงอยากเงียงบายโยกบันทายจนผู้บ่าวหลงไหลลูกสาวไผ่แน่นองงามพ่อปานนั่งฟ้า หนุ่มโคโยตามาเสียท่าสาวโคโยตี หนุ่มโคโยตามาเสียท่าสาวโคโยตี ถูกเธอหลอกกินฟรี หลอกกินบีแกลมเราสีบางบางแล้วโยกเอวเอวเอวยำซ้ำจางทิมขารอกทิมขารอกหังห่างให้อ้างว้างเซ โซ ส่วนโจโก โจโกละปะโทโจโกช่อตาพวกผู้บ่าวหนาวในในในพอได้พอจนหลงเล่เหลี่ยมนางเอารูปร่างอยู่ผู้ไม่เด้อสาวดาวไหลใจในผับเปล่งประกายใช่จอง มองกันชนใครเห็นจนตะลึงอ้าวขาดบ่ถึงว่าสิเป็นของปลอมหนุ่มโคโยตาเลยมาเสียฟอร์มให้เนื้อหอมสาวโคโยตีให้ โซ โทรมาเว้าย้ำเมาเหล่านัดเที่ยวโทรมาเว้าย้ำเมาเหล่านัดเที่ยวบอกขึ้นว่าสีเบี้ยว สีเบี้ยวจนแทบบ่เสือหู พอได้หูว่าเนี่ยคู่เธอลายเจ็บแปะตายอยู่ในผับย้อนหักสาวโค โยตี มองกันชนใครเห็นจนตะลึงขาดบ่ถึงว่าสิเป็นของปลอมหนุ่มโคโยตาเลยมาเสียฟอร์มให้เนื้อหอมสาวโคโยตีให้ โซ โทรมาเว้าย้ำเมาเหล่านัดเที่ยวโทรมาเว้าย้ำเมาเหล่านัดเที่ยวบอกคิดว่าสีเบี้ยวสีเบี้ยวจนแทบบ่เสือหู พอได้หูว่าเนี่ยคู่เธอลายเจ็บแปะตายอยู่ในผับย้อนหักสาวโค โยตี โคโยตามาเสียทาสาวโคโยตี หนุ่มโคโยตามาเสียทา สาวโคโยตี หนุ่มโคโยตา มาเสียทาสาวโคโยตี